ราะว่าถ้าเราปล่อยไปเนี่ยมันก็ลามไปมันก็ใหญ่ไปแบบนี้ไง
เอา เอาบ่
ใช่
เอาบ่ความรู้ใหม่ได้นี่
เออ ฮะ
อุ้ยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย
อุ้ยพี่แมนเนาะ ความรู้ใหม่เด้อนี่ นี่ได้ความรู้ใหม่นะพี่ก็เอ้ยสงสัยว่าทำไมเขาหักตรงยอดมันออกไปอย่างนี้นะ เออ อันนี้ถ่ายวิดีโอนะ <laughs> ถ่ายวิดีโอ
ฮะ เอาเลยเอาเลยพี่อุ๋มเอาเลยเอาเลยเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มา เข้าสวนนะคะก็คือ เราก็จะมาผูกตัวเถาของมะระจีนนะคะตอนนี้ลมแรงค่ะลมแรงแล้วเราก็ต้องผูกไว้นะคะกับเชือกฟางนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ผูกไว้นะคะก็คือลมมันก็จะพัดเอาเถาของมะระจีนของเรานี้ให้หลุดออกจากตัวเกาะนะคะดังนั้นแล้วก็จะได้ช่วยพยุงอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้รู้สึกว่าลมจะแรงเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เราจะได้ช่วยต้นมะระของเรานะคะเพื่อให้เลื้อยขึ้นค้างได้ อย่างมั่นคงค่ะ เอาให้พอเลยเด้อ
เอาพอแล้วเอาคือพอเสร็จแล้วแต่
เดี๋ยว ยังเกาะ
คือพ่อแล้วขีดน่ะ
อันบ่ท่านได้พอ ถ่ายต่ออยู่
เอาไปลงเลยไปลงคลิปเดียว
<laughs> ใช่
นั่นแหละ
ก็เรารอให้มันสุกก่อนเด้อ
ฮะ
ก็จะเป็นอาทิตย์หน้านั่นแหละเราถึงจะได้กินกล้วยแขก
อะไร โอ้ยอย่ามาห่วงน้องน้ำเดือดโอ้ย
ค่ะ เอาต่อยอดต่อยอดชิมคนละคำสองคำมันอร่อยหรือไม่อร่อยมันจะได้รู้
กินอะไรไปทั่ว
เอาเลยเด้ออยากได้อะไรก็ขุดเอาเลยเด้อค่ะมันก็คือการทำงานก็คือสวนพอเพียงนะคะก็คือเหลือกินเหลือแบ่งนะคะเราค่อยขายนะคะก็วันนี้นะคะก็ทำงานต่อนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะอีกไม่กี่อึดใจนะคะต้นมะระจีนของเราก็จะให้ผลผลิตแล้วนะคะก็คงจะเป็นปีหน้านะคะปีหน้าก็ ประมาณกลางๆเดือนค่ะ จริงๆแล้วประมาณ50วันแล้วก็จะได้เก็บผลผลิตนะคะก็ถ้าพูดถึงในช่วงของเพาะเมล็ดมานี่มันก็ จากต้นที่งอกแล้วนะคะก็อยู่ในประมาณ50วันนี้ก็จะพอเหมาะนะคะ ต้นนี้จะเหมาะที่สุดนะคะเพราะว่า มันจะโดนแดดไม่เยอะมากแต่ว่าก็คือได้โดนแดดแบบพอเหมาะพอดีของพันธุ์ของพืชเขาอะนะคะก็เลื้อยได้สวยกว่าเพื่อนนะคะก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเธอจะได้ธาตุอาหารมากที่สุดนะคะเดี๋ยวต้นถัดๆไปที่เจอแดดนะคะก็น่าจะน้ำไม่ทั่วถึงนะคะตอนนี้เราก็ให้น้ำอยู่นะคะให้น้ำอยู่นะคะก็โดนลมค่ะ ลงไปเยอะเลยนะคะคราวนี้เราก็จะช่วยพยุงนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยมันก็จะขึ้นค้างไม่ได้นะคะเดี๋ยวก็จะเลื้อยไปตามดินนะคะ เราก็ต้องใช้เชือกฟางในการผูกเอาเถานะคะ ให้มันยึดกับตัวค้างที่เราทำไว้นะคะ พอไหมล่ะ เอาให้พอเด้อ
หลาย
เอาให้พอ
ต้มไก่หมอต้มข้าวไก่สิบ่ใส่ยังหลาย
ห่วย ทรงในเด้อ <laughs> อยากกินคือกันเนี่ยนี่เฮ็ดกับเขาวเป็นอย่างนี้ <laughs> ค่ะ
เป็นอยู่หรอกเอาเซ็ตระบอาร์ตนะ
ค่ะ ยังก็คุยไปด้วยแล้วก็อาดไปด้วยไง
เอาคือว่าเฮ็ดแบบอันนั้นเฮ็ดแบบแล้วก็หยุดแล้วก็อันนี้ไม่
อ้าว ค่ะ ไม่เอาอย่างนี้เลยไม่มีตากล้อง
ไอ้นั่นเปิดทำอะไรปลูกอะไรอ่ะ
อันนี้หรอกระเทียม
ไม่นี่พี่
ตัวนี้มะระจีน
อ๋อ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 
ค่ะ มะระจีนกระเทียมคะน้ามี3อย่างเลยนะคะน้าผักชีลาวผักชีจีนไปด้วยกันเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ สวยสวยนี่สวย
ค่ะสวยบอ
สวย
แต่ว่าเจอหนอนเด้
นอนก็สร้างธรรมดา
นั่นน่ะ กะหล่ำน่ะหนอนมาเต็มเลยกำลังหาวิธีแก้ไขอยู่
เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ก็เราก็จะได้มั่นใจว่ามันปลอดสารจริงๆอะเนาะ
แมนแมนครับแมน
เออค่ะอยากได้อะไรมาเอาเลยเด้อ
โอ้กันถึงบ่มีคนประมาณนี้ดอกมันมีเอื่อยที่กล้าเข้ามา
โอ้ยสิยานอย่างเดียวนี่บ่ได้หวงปานนั้นเด้
เออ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 ขอบคุณหลายๆครับผม
มาเอาโลด จ้าจ้าจ้า ค่ะก็ เป็นการทำงานแบบ ช่วยแบ่งพระแบ่งเบากันนะคะก็คือมีของมีอะไรก็คือ เราจะไม่หวงนะคะก็คือใช้ชีวิตแบบถ้าเราย้อนไปได้นะคะถ้าเราย้อนไปได้ในอดีตนะคะก็คือ คนในอดีตเขาก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายนะคะก็คือมีของก็แลกเปลี่ยนกันนะคะก็คือเป็นการต่อยอดถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราเอาสิ่งนี้ไปแลกถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราก็เอาสิ่งนี้ไปแลกอย่างนี้นะคะมันก็เกิดความผูกพันทางใจนะคะก็เป็นคุณค่าที่ดี สำหรับจิตใจของเรานะคะส่วน ในส่วนของมะระนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำงานต่อนะคะก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันนะคะไม่หวังผลอะไรมากมายต่อกันนะคะเรามีเราให้ท่านมีท่านให้นะคะรู้จักเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะก็สืบสานวัฒนธรรมของไทยๆเราไปนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ